ตั้งใจจริง ๆ ก็คือให้โอกาสหนูแล้วกันนะคะว่าหนูจะไม่ทำสิ่งผิดพลาดแบบนี้อีกอะค่ะ หนูรู้สึกผิดจริง ๆ แล้วก็สำนึกจริง ๆ ค่ะ ตั้งใจมาขอโทษจริง ๆ มาขอขมาจริงๆ เสียใจอะ
ค่ะ ส่วนของหนูก็บ้านที่โคราชนะคะ โดนโดนยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็เมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพก็โดนเอาเลือดไปสาดหน้าบ้านนะคะ ค่ะ คือในข่าวที่ลงเนี่ยบอกว่าแม่ย่าหนูคือเป็นแม่สามีเนี่ยค่ะ เป็นพันธมิตร แต่จริงๆแล้วท่านไม่ได้มีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยเลยอะค่ะ ค่ะ แล้วหนูก็ไม่ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรค่ะ เพราะแต่รู้รู้สำนึกผิดว่าสิ่งที่เรากระทำไปเนี่ย มันทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนนะคะ ค่ะ วันนี้ตั้งใจมาขอขมากราบขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนช่วยช่วยเป็นกระบอกเสียงในการที่จะ สิ่งที่หนูตั้งใจสองคนทั้งสองคนเนี่ยค่ะ วันนี้ที่ตั้งใจมาตั้งใจมาขอขมาโทษจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ให้โอกาสพวกหนูคือว่าจะไม่ทำในสิ่งแบบนี้อีกแล้วค่ะ ต่อไปก็จะใช้สติให้มากขึ้นในการที่จะกระทำอะไรลงไปอะค่ะ
คือพวกหนูไม่ได้ว่าโดนโจมตีแล้วอยากออกมาขอโทษนะคะ คืออยากออกมาตั้งแต่วันที่รูปถูกหลุดออกไปอะค่ะ แต่พวกหนูไม่รู้จะออกมายังไง เพราะว่าโดนโจมตี โดนคุกคาม เพราะว่าถ้าเราออกมาแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเอง จนมันก็มานั่งคิดกันว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างมันก็จะโดนคุกคามแบบนี้ เราก็เดินหาสิ่งที่เรากระทำแล้วมาขอโทษดีกว่า มันน่าจะมีอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจมา